คนคลั่งรัก
App.
8 ฉันนั่งจัดแฟ้มต่ออีกไม่กี่อันก็เสร็จเรียบร้อยแล้วแต่มันต้องใช้เวลาเพราะฉันต้องอ่านมันทุกแฟ้ม อันไหนสำคัญอันไหนไม่สำคัญ ในที่สุดฉันก็จัดเสร็จสักที พี่สุคะเอกสารที่ไม่เอาแล้วเอาไปไว้ที่ไหนคะ ประกาศคู่ เอาไปเก็บที่ห้องเก็บของเจ้า เอาวางไว้ก่อนก็ได้เดี๋ยวพี่ไปเก็บเอาพี่ของเคลียร์งานนี้ก่อน ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เอาไปเก็บให้ ประกาศคู่ จะดีเหรอ ประกาศคู่ ทำไมไม่ดีล่ะคะ ก็ไม่มาฝึกงานนี่น่า โอเค งั้นไม่เดินตรงไปแล้วเลี้ยวขวาห้องอยู่ซ้ายมือจะมีป้ายบอกอยู่หน้าห้อง ค่ะ ฉันหยิบเอกสารที่จะต้องไปเก็บ แล้วเดินไปตามที่พี่สุบอก แต่เอกสารนี้ก็หนักเหมือนกันนะ เห็นว่าเป็นกระดาษไม่คิดว่ามันจะหนักขนาดนี้ พอเจอห้อง ฉันก็เปิดประตูเข้าไปเลยแต่ก็ต้องตกใจเมื่อเห็นพนักงานขาย และพนักงานหญิงกำลังเข้าด้ายเข้าเข็มกันอยู่ในห้อง ห้ามหับภาคกรีดประกาศคู่ เฮ้ย ประกาศคู่ ทั้งสองรีบใส่เสื้อผ้าส่วนฉันตั้งแต่เห็นสองคนนั้นกำลังจะห้ามหภาคกัน ฉันก็เดินออกไปยืนอยู่ด้านนอกทันที สวยนะฉัน เข้ามาเห็นภาพแบบนี้พวกเขาต้องโกรธมากแต่ไม่ เข้ามาทำไมไม่เคาะประตูก่อนให้สามวัสเจรี ขอโทษค่ะ ไม่มีมารยาทที่โรงเรียนเขาไม่สอนเรื่องมารยาทหรือไง ประกาศคู่ พอเธออย่าไปว่าน้องเขาเลย น้องพี่ขอโทษด้วยนะครับทำไมสามวัดสเจรีเห็นใส่ชุดนักศึกษาหน่อยทำมาเป็นคนดี อยากได้แล้วสิ ถึงพูดแบบนี้ ไม่เอาหน้าไปทำงานกันเถอะ พี่ขอตัวนะครับคนสวยคสีมหภาคค่ะ อะไรยังไม่เสร็จเลยนะ ประกาศคู่ พี่ผู้ชายลากพี่ผู้หญิงออกไปเสียงพี่ผู้หญิงก็โวยวายเสียงดังอย่างไม่ขาดสาย นี่มันที่ทำงานทำไมทำแบบนี้ได้ล่ะ ช่างเรื่องของเขาเถอะชอไม้หันอากาศนอเปิดประตูห้องเข้าไปอีกครั้งแล้วนำเอกสารเข้าไปเก็บจนเรียบร้อยแล้วก็เก็บของที่พี่สองคนนั้นทำล่น โรงแรมที่อื่นๆก็มีทำไมไม่ไปทำมาทำที่ทำงานแบบนี้มันใช่ไม่ได้เลยว่าไหมคะ แอม ประกาศคู่ มีคนมากพระแอมที่ข้างๆหูของฉัน ฉันตกใจเผลอผลักผู้ชายคนนั้นออก พี่คนนี้นี่ เมื่อกี้เขาเดินไปทำงานแล้วไม่ใช่หรือแล้วทำไมถึงกลับมาล่ะ มาค่ะ พี่ช่วยเก็บของ พี่เขาเดินมาหยิบนั่นหยิบบนีจัดอย่างเป็นระเบียบอย่างสบายใจไม่เหมือนกับฉันที่ตอนนี้รู้สึกอึดอัดมาก และยังโกอีกด้วย ในห้องนี้ไม่มีใครเลยนอกจากฉันกับพี่เขา ถ้าเกิดสระเอสระอีเอเขาทำอะไรฉันขึ้นมาล่ะจะร้องให้คนช่วยก็คงลำบากแน่ฉันต้องรีบออกจากตรงนี้ก่อนที่ความคิดของฉันจะเป็นจริงจะเสร็จแล้วขอตัวไปทำงานก่อนนะคะมับพี่คนนั้นเอามือมาจับที่มือฉันฉันตกใจเลยสลัดมันออกทำไมเล่าคะอยู่คุยกับพี่ก่อนไม่ได้เหรอไม่ต้องไปทำงานค่ะมีงานค้างอยู่ขอตัวนะคะเดี๋ยวก่อนสิประกาศคู่พี่คนนั้นขยับมากันทางเอาไว้ไม่ให้ฉันเดินออกไปได้ทำไมดีล่ะไม่มีทางเลือกฉันหันไปหยิบแจกันดอกไม้ขึ้นมาป้องกันตัวพี่แค่มาคุยกับน้องเองนะคะจะกลัวอะไรพี่เขาเดินเข้ามาหาฉันทีแล้วก้าวฉันก็ถอยหลังทีแล้วก้าวเหมือนกันอย่าเข้ามานะไม่งั้นฉันตีคุณแน่สามวัสเจรีพี่ว่าเรามาคุยกันดีๆดีกว่านะพี่ไม่ทำอะไรน้องหรอกก็บอกว่าอย่าเข้ามาไงสามวัสเจรีปังประตูห้องถูกเปิดอย่างเสียงดังเผยให้เห็นร่างที่สูงที่ดูดีกลิ่นน้ำหอมนี่คงเป็นใครไปไม่ได้นอกจากคุณภาคีเธอมาได้ทันเวลาพอดีอย่างกับรู้ใจเธอมาได้ตรงเวลาพอดีอย่างกับนัดกันไว้เพลงก็มาห้าไม้ยมกภาคีผมนั่งทำงานอยสระอูเอกในห้องตามปกติผมนั่งมองไมค์เป็นระยะระยะเธออยู่ในสายตาของผมทุกเวลาทุกวินาทีพอเคลียร์งานเสร็จผมก็นั่งมองไมค์อยู่แบบนั้นมองยังไงก็ไม่เบื่อเธอกำลังจะเอาของไปเก็บที่ห้องเก็บของผมก็ไล่กล้องดูตามทางที่เธอเดินไปผมนั่งมองอยู่สักพักเธอเข้าไปในห้องแล้วก็เดินออกมาอย่างกระวนกระวายเป็นอะไรของเธอแล้วทำไมไม่เข้าไปเก็บของไม่นานประตูห้องนั้นก็เปิดออกแล้วก็มีผู้ชายกับผู้หญิงเดินออกมานี่มันเวลางานไม่ใช่เหรือทำไมทั้งสองคนถึงมาอยู่ในห้องนี้สองคนนั้นพูดอะไรไม่รู้ดูจากสีหน้าของไมค์แล้วคงจะไม่ใช่คำพูดที่ดีไม่นานมองคนนั้นก็พากันออกไปยายใหม่ของผมก็เดินเข้าห้องไปบอสครับมีเอกสารที่จะต้องเซ็นครับคุณชิชนนท์เดินเข้ามาพร้อมกับแฟ้มเอกสารในมือผมก็รับมาแล้วก็เซ็นพอเสร็จผมก็ยื่นกลับไปแล้วผมก็หันไปมองจอภาพต่อแต่สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นเมื่อผู้ชายที่ออกมากับผู้หญิงเพิ่งเดินเข้าไปในห้องนั่นไม้สามวัสเจรีผมลุกขึ้นจากก้าวอีกแล้วรีบวิ่งไปที่ห้องนั่นทันทีถ้าผู้หญิงของผมเป็นอะไรแม้แต่นิดเดียวมันไม่ได้เห็นแสงตะวันแน่เมื่อมาถึงห้องผมก็ถีบประตูสระเอ ข้าไปเลย เห็นว่าเฮียนั่นกำลังจะเข้าหาไม้ในมือของไม้ก็ถือแจกันอยู่ คงจะปกป้องตัวเองจากไอ้ควายนี่ มึงจะทำอะไรให้สี่วัสเจรีพอวอไม้หันอากาศตรีสระอาอากประกาศคู่ ผมต่อยเข้าไป ที่หน้าของหมอนี่จนมันหงายหลังไปแล้วผมก็เข้าไปดูไม้ว่ามีรอยอะไร หรือเปล่า เป็นอะไร หรือเปล่า ประกาศคู่ ไม่ได้เป็นอะไรค่ะ พอไม้พูดแบบนั้นผมก็หันไปมิงไอ้ควายนั่นทันทีมันตกใจเล็กน้อยที่เห็นผมสี่มหภาคบอสครับ ผมสี่มหภาคผมไม่ได้คิดจะทำอะไรน้องเขาเลยนะครับ ผมแค่เข้ามาช่วยน้องเขาเฉยๆ แก้ตัวออกมาอย่างหน้าด้านหน้าด้าน ผมไม่ชอบเลยกับคนแบบนี้ เหตุผลฟังไม่ขึ้นสักนิด แล้วงานมึงไม่มีทำ หรือไงถึงต้องเสนอหน้ามาช่วยงานคนอื่นสามวัสเจรีหกมหภาคผลขอโทษครับบอส ประกาศคู่ ไปพบผมที่ห้องสามวัสเจรีผู้หญิงของมึงด้วย ประกาศคู่ ผมจับมือไม้แล้วพาออกจากห้องไป ผมบอกตรงๆนะว่าผมไม่ค่อยขึ้นมึงขึ้นกูกับใครง่ายๆนอกจากว่าผมจะหมดความอดทนจริงๆ กับเรื่องบอกเลยว่าผมไม่ยอม คิดจะทำไม่ดีกับไม้แล้วยังจะหนีงานมาทำเรื่องอุบาทในบริษัทผมอีก สุนีผมฝากดูแลไม้ด้วย ประกาศคู่ ผมฝากให้สุนีดูแลไม้แทน ผมเดินเข้าไปในห้องโดยมีชี้ชนนตาหลังมา มีเรื่องอะไรเหรอครับ สองคนนั้นมา หรือยัง ประกาศคู่ ผมยืนหันหลังอยู่หน้ากระจก มันหงุดหงิดใจยังไงไม่รู้ มาแล้วครับ ประกาศคู่ ผมหันหน้ามามองสองคนนั้น สองคนนั้นก็หลบตากัน ผมใจดีผมก็ใจดีสุดๆ แต่ถ้าผมร้ายผมก็ร้ายสุดดอไม้ยมกเหมือนกัน คำว่าเมตตาไม่มีให้กับคนที่ไม่รู้หน้าที่ของตัวเอง พวกคุณรู้ใช่ไหมว่าผมเรียกพวกคุณเข้ามาทำไมสามวัสเจรี มะสามมหภาคไม่รู้ค่ะ คุณรู้หรือเปล่าว่า ผู้ชายของคุณทำเรื่องอุบาทกับเด็กไม้เหมือนสระอึกองานในบริษัทของผม ประกาศคู่ นี่อย่าบอกนะว่าพี่สีมหภาคไอชูสามวัสเจรี ผมไล่พวกคุณออก ประกาศคู่ อะไรนะคะ แต่ฉันไม่ได้ร่วมมือกับมันเลยนะคะทำไมฉันต้องโดนไล่ออก ประกาศคู่ คุณชี้ชนน ประกาศคู่ ครับ ประกาศคู่ คุณชี้ชนนเหมือนจะรู้ว่าผมจะให้เขาทำอะไร ประกาศคู่ คุณเคยอ่านเอกสารสัญญาเข้าทำงานที่นี่แล้วใช่ไหมครับ มีอยู่ข้อหนึ่งในสัญญาระบุไว้ว่า ถ้าใครทำผิดกฎของทางบริษัทจะต้องถูกไล่ออกไม่มีข้อยกเว้น ประกาศคู่ แต่ห้ามมหัพภาค พวกคุณทิ้งงานแล้วไปทำเรื่องอย่างว่ากัน ผมไม่เลี้ยงคนที่ไม่รู้จักหน้าที่หรอกนะ ออกไป ประกาศผู้ บอสคะ บอส ประกาศผู้ เชิญ ประกาศผู้ ทั้งสองเดินออกไปด้วยความเสียใจ จัดการจ่ายเงินเดือนล่วงหน้า3 เดือนให้พวกเขาด้วย ครับ พอคุณชิชนนท์เดินออกไปผมก็น่าสงบสติอารมณ์อยู่ที่โต๊ะของตัวเอง ผมไม่เคยโมโหแบบนี้มาก่อน ไม่ใช่เรื่องทอสระอีเอกสระอาวกนั้นหนีงานไปผสมพันธุ์กันหรอกนะ แต่ผมโมโหเรื่องที่มันจำทำเรื่องแบบนั้นกับไมค์ผมคนเดียวเท่านั้นที่จะทำกับไมค์ได้ คนอื่นอย่าฝัน